เบอร์แรกของแฟน
ขณะนี้เรากับอาจารย์สายชนนะคะก็จะมาชิมทุเรียน จี ไอ
ภาคอีสานตอนบนเขต
จี ไอ ทุเรียน จี ไอ เขาใหญ่ปากช่องนะคะ
ขอให้มีน้
แกะพอพอจำสโลแกนได้ไหมอ่ะจะชิมของเขา
จำได้จำได้ก็คือ
อะไรนะ
ำก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุเยอะ
เนื้อเนื้อ
เนื้อเนียน
รสหวาน
รสหวาน
มันจะแห้งกว่าทางนี้ครับ
เนื้อ
เนื้อ
แต่ว่าหนาวหนาวแน่นอน
เนื้อ
นุ่ม
นุ่ม
คือตอนนี้
ละมุนลิ้น
แต่ว่า
กลิ่นอ่อน
คือผมก็จะตั้งสปริงเกอร์ขึ้นไปหายอด
พี่ยังจำไม่ได้
พอ
เป็นจุดเด่น
แต่ว่าเราจะแกะ
ไอเค
ช่วงแรง
รสหวาน
เรื่องพวกไหล
ใช่ใช่
เพี้ย
หวาน
ต่าง
เนื้อนิ่ม
คือถ้าชื้นปั๊บเนี่ยก็คือถ้าเราเหวี่ยงน้ำลงมาเราจะลดปัญหาเรื่องเพลี้ยกับกับไรได้
ใช่ใช่ตรงนี้นะครับ
มีสองพันนะคะก็คือพันหมอนทอง
ใช่ใช่ใช่ก็กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่แต่เราก็ต้องเพิ่มต้นทุนเนาะ
ค่ะก้านยาว
เราใช้เราใช้มือก็ได้
อันนี้ก้านยาวก้านก้านยาวสวนวงสมิทกุลเนาะอ่าไม่ใช่ของเมืองนนท์นะคะ
ก้านยาวของสมิทกุลนะคะ
แต่ว่า จี ไอ นี่มีเฉพาะหมอนทอง
ทำร่ม
อ่ะเชิญค่ะ
เสร็จแล้วพอปลูกต้นโตขึ้นมาพอได้ครับยังไม่ออกลูกนะก็ก็ตายก็
ยื่นมือเลยชิมสิอันนี้
แต่ว่าถ้ามีเวลาผมอยากจะพาไปดูจากนี้ไปเจ็ดโลเนาะไปดูสวนที่ผมไปปลูกให้แล้วก็เป็นคนสั่ง
หมอนทอง
อายุสองปีสูงสามเมตร
สองปีสามเมตร
สองปีสามเมตรตอนนี้ผมไปรับแต่งกิ่งที่เสร็จเมื่อวาน
กำนัน
ตอนที่ปลูกอะไรนะ
ตอนที่ปลูกต้นกี่เมตรคะ
เมตรยี่สิบ
ยี่สิบสองปีสองสองเมตร
สามเมตรสองสองปีสามเมตรนะสามเมตรสูงท่วมหัวผมอ่ะสามเมตรไปดูได้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยสามสิบต้นตายห้าต้นมันมันต้นต้นมันไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ได้เกี่ยว
เอาลองทานเลยครับล้างมือล้างมือแล้วต้องใช้มือ
กำนัน
อันนี้ก้านยาวแต่จะนิ่มหน่อยนะครับจะนิ่มหน่อยเพราะมันมันสุกคาปิงอันนี้หมอนทองก็เห็นโทรมาก็เลยรีบไปตัดให้ลูก
นกหยิบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นกหยิบอันนี้ก้านยาว
ก้านยาวเหรอคะกินอันแพงๆใช่ใช่เราต้องกินอันแพงค่ะ
อันนี้แพงครับแพงสุด
หอมมาก
หวานไหมครับหวาน
เนื้อเนียนเป็นเหมือนแบบ
หวานไหมหนึ่งตามสโลแกนหวานไหมครับ
หวาน
อ่าเนื้ออาจจะอาจจะไม่แห้งมาก
เนื้อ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 แห้งใช่ไหมคะ
เนียนนุ่มละมุนลิ้น
เนียนนุ่มละมุนลิ้นกลิ่นอ่อน
กลิ่นอ่อนถูกต้อง
แล้วก็
อ่านี่แหละคือทุเรียนที่ฮะ
เดี๋ยวชิมเรียนกันยาว
ชิมก้านยาวอันนี้ก้านยาวสีส้มๆนี้ครับเอามือหยิบเลยมือหยิบเลยแล้วค่อยไปล้างมือเอา
ใช่ค่ะ
เธอมาชิมเลยก็ได้
วันนี้มีต้นพันธุ์ขายอยู่
ไม่มีครับ
เธอไม่กิน
ผมไม่กินทุเรียนครับ
ดีใจจังเลย
ผมต้องสั่งถึงจะทำ
คนนี้เขาไม่กินทุเรียน
เอาคนนั้นมานะคะ คนที่ไม่กินทุเรียนเราต้อง
อาจารย์คะคนที่ไม่กินทุเรียนอยากบอกอะไรกับเขาคะ
คนที่ไม่กินทุเรียน
ค่ะ
แล้วเหม็นไหม
เหม็นครับ ตอนนี้ก็เหม็นครับ
อันนี้ก้านยาว อันนี้ไม่ใช่นี่หมอนทอง อันนี้ก้านยาว
อาจารย์บอกว่าให้กลับไปคิดใหม่
ก้านยาว
อันนี้หนูกินก้านยาวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ก้านยาวก้านยาวไม่เป็นไรเนี่ยก้านยาว
คือเขาจะกินเขาจะกิน
มันนิ่มหน่อยเพราะมันเป็นสุขภาพ
นี่ก้านยาว
เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่เป็นปัญหา
เป็นไงลองกองหวานไหมครับ ลองกอง
จำไม่ได้แล้วค่ะลองกอง
ต้องกินลองกองก่อนถ้ากินทุเรียนก่อนแล้วมันจะจืด
ผมทำที่หนองบัวลำพูแต่ขอคำปรึกษาเรื่องการจัดการที่สีคิ้วที่เรื่องการเลย
ตอนนี้ก็เหลือพี่คนเดียวแล้วโอ้อาจารย์อาจารย์นี่
พี่แอร์ได้กินได้ผลยังมีแล้วไหม
ในสวนมันเหลือต้นหนึ่งแต่บ้านทุเรียนเขาเหมาแล้ว แล้วก็ แล้วก็เหลือป่าปลายต้นละลูกเอาไว้ให้ลูกสาวกินลูกสาวกลับจากเยอรมัน
อันนั้นเหม็นเหมือนกัน
ไว้ให้ลูกสาวกิน
อันนี้เหมือนมันมันแปดสิบเก้าสิบนะคะกรอบเนาะไม่ร้อยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ขายด้วยใช่ใช่
เพราะว่าเวลาลูกค้าเขามาเหมือนที่จัดเนาะซื้อผล
เราจะขายเดือน
เอาก้านยาวไม่มีแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ต้นไป
จะกินแต่ซอยจุใช่ไหมไม่กินทุเรียนไม่กินทุเรียน
ซื้อไปร้อยอ่ะ
ไม่ทันไม่ก้านยาวไม่ทันจริง
ก็ก็รับส่งแค่เยอะอย่างอย่างปีนี้ผมไปส่ง
เกรงใจเนาะดูดิหยิบแบบว่า
เขายังไม่ทันพี่ทูเลยนะเนี่ย
น่าสงสารเนาะ
น่าสงสาร
ครับครับ
มีลูกค้าที่มา
อาจารย์บอกว่าแฟนอาจารย์กินทุกวันไม่เป็นเบาหวาน
จริงๆแล้วอ่ะพอมาชิม
แฟนกับสงสาร
ก็ก็ลูกค้าจากนนทบุรีมากินทุเรียนเราบอกว่ารสชาติเหมือนนนท์เป๊ะบอกเหมือนนนท์เลย
ก้านยาว
ครับ
คือเนื้อมันนิ่มนิดนึงแต่ว่าหนูว่ามัน
ต้นพันธุ์ตามเรือนก็ทำที่เขาขายจากเอง
หนูชอบนี้มันเนียนแบบเป็นครีมอ่ะ
ส่วนใหญ่แล้วผมก็คือมันจะมีแบบแบบกินให้กินกระโดงเนาะ
ให้จะฟ้องสิเราดิ
แล้วกินข้าง
อ้าวยังถ่ายอยู่เหรอคะ
กินข้างเข้ากินข้างทำ